ขอโอกาสพระอาจารย์ค่ะ
อืม
ขอโอกาสพระอาจารย์ค่ะมีมีข้อสงสัยในธรรมที่ที่
อ่าอ่าว่าไง
ที่คุยกันอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าสมมุติได้ยินได้ฟังคำตถาคตแล้วอ่าหมายความว่าไม่ไม่ตกอยู่ใน อบายห้าใช่ไหมเมื่อกี้หนูจำหนูไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ไม่ตกในอบายห้าละสังโยชน์ห้า
ละละสังโยชน์ห้าได้แล้วเกิด
สังโยชน์เนี่ยมีสิบ
ค่ะ
ละได้ห้าเนี่ยครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
โสดาบันกับสกทาคามีละได้สาม
ค่ะ แล้วมีอะไรไปการันตีไหมคะว่าเกิดในภพภูมิไหน
นะ ก็คำพุทธเจ้าการันตีไง
ค่ะ
การละสังโยชน์ห้าได้ก็เกิดอีกคราวเดียว แล้วภพหน้าก็คือปรินิพพาน
เกิดอีกคราวเดียวหมายถึงเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ
ไม่มนุษย์แล้วเทวดาแล้ว
อ๋อค่ะ
สังโยชน์ห้าเนี่ย ไม่เอาแล้วกามภพนี่
อ๋อค่ะ
กามคุณห้านี่ละได้ สังโยชน์ตัวที่สี่ที่ห้าคือกามฉันทะกับพยาบาท
ค่ะ
โยมต้องรู้รายละเอียดสังโยชน์ไง
ค่ะ
อ่าดังนั้น
ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม
อ่านั้นภพที่เขาไปก็คือเทวโลกแล้ว
อย่าง ค่ะ ค่ะ
นะ
ที่พระอาจารย์พูดมาเมื่อกี้นี้คือว่าถ้าเราสามารถทรงจำคำตถาคตได้อย่างสมมุติว่าโยมเนี่ย
อ่า ใช่
จำกฎอิทัปปัจจยตาได้แล้ววันหนึ่งโยมเกิดแบบว่าจะต้องลมหายใจสุดท้าย
ใช่ ใช่
เราก็สามารถใคร่ครวญธรรมที่เราจำได้อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องก่อนตายช่วงก่อนตาย
ก็คือไม่ต้องไปรอให้ใครเอามาให้เราฟัง
อืมไม่ต้องรอใครเอามาให้ฟัง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่อันนี้สงข้อที่สามเลย ที่อ่านเมื่อกี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แสดงว่าถ้าเกิด ภพชาตินี้เราสามารถผ่านการเป็นโสดาบันได้เราก็การันตีได้เลยว่าอีกภพชาติเดียวเราถึงจะนิพพานได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องผ่านอะไรจากปุถุชน
ค่ะ
ไม่ต้องสตาร์ทจากโสดาบัน
อ๋อค่ะ
คนละเรื่องกับโสดาบันนะ
ค่ะ
ละสังโยชน์ห้าได้นี่สูงกว่าโสดาบันนะ
อ๋อค่ะ
โสดาบันละได้สามสกทาคามีละได้สาม
ค่ะ ค่ะ
ราคะโทสะโมหะเบาบางลง
โยมเคย
นี่อืมนี่คือละสังโยชน์ห้าได้
ค่ะโยมเคยสนทนาธรรมกับพระที่เป็นแบบบวชมาประมาณยี่สิบกว่าพรรษาเรื่องการนิพพานท่านบอกว่าต้องเกิดอย่างน้อยเจ็ดชาติถึงจะนิพพานได้
อืม อืม อืม
แล้วแล้วเขาก็ถามกลับมาว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นชาติไหนชาติไหนอย่างเงี้ยค่ะ มีในพระสูตรไหมคะ
รู้ด้วย รู้ว่าตัวเองเป็นชาติไหนชาติไหนคือ
อย่างสมมติว่าแสดงว่าชาตินี้เป็นชาติที่หกแล้วได้ยินได้ฟังคำตถาคตชาติหน้าคือชาติที่เจ็ดถูกต้องไหมคะ
อืม
อย่างนี้เข้าใจถูกไหมคะ
ไม่ตอนนี้โยมเอามาผสมกันปนกันไปหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
เจ็ดชาติเนี่ยคือโสดาบันประเภทสัตตคตุปรมัง
ค่ะ
นะส่วนการได้ฟังคำตถาคตเนี่ยอันเนี้ยยังเริ่มจากปุถุชนยังไม่ได้เป็นโสดาบันยังไม่ได้การันตีโสดาบันอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าได้ฟังเนี่ยก็มีเงื่อนไขคือหนึ่งแค่ได้สดับเนี่ยทำสมาธิได้ไหม
ค่ะ
พวกนั้นเนี่ยถ้าทำสมาธิได้ทรงได้ก่อนตายไม่เสื่อม จะไปเป็นเทวดาในแต่ละชั้นของสมาธินั้น แล้วจะปรินิพพาน หลังจากกายแตกทำลายนะ ส่วนการที่เขาฟังจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ พุทธเจ้ารับประกันว่าถึงจะขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพเทวดาจะบรรลุธรรม
คือละสัญญชน์ห้าได้
นี้ไม่ได้ละสังโยชน์อะไรได้ยังละไม่ได้แต่ ไปเป็นเทวดาแล้วบรรลุธรรมในภพเทวดาซึ่งบอกว่าบรรลุธรรมเนี่ยไม่ได้บอกว่าขั้นไหน ถ้าขั้นต่ำสุดคือโสดาบัน ก็ละได้สามแค่นั้นเอง ซึ่งถ้าละได้สามเป็นโสดาบันก็ต้องเกิดอีกเจ็ดคราว ถ้าเป็นสักตคตุปรมังถ้าเป็นโกลังโกละก็เกิดในสกุลอีก สองถึงสาม ครั้ง
งั้นโยมต้องไป
ถ้าเป็นเอกปีชี
ศึกษาเพิ่มเติมแล้ว
อ่าก็กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว
<laughs> ค่ะ ค่ะแสดงว่าคำพูดของพระรูปนั้นที่บอกว่าเจ็ดชาติอย่างเงี้ยมีมีจริงในในคำสอนอย่างนี้ใช่ไหม
มีในส่วนสักตคตุปรมัง
ค่ะ
แล้วไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องรู้ว่าเขาอยู่ชาติที่เท่าไหร่ นะเพราะความเป็นโสดาบันไม่เสื่อมเสื่อมไม่ได้
อืมค่ะ แสดงว่าทุกคนที่ได้มาได้ยินได้ฟังคำตถาคตณวันนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดแล้ว
นะ อือ คือพระเจ้า
ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไป
เราอย่าไปพูดหลวมๆอย่างนั้นสิ
หรือเปล่าคะ
ได้ฟังคำตถาคตแล้วพระเจ้าบอกเลยว่านะ มีโอกาสได้เห็นว่าจิตเกิดดับ นี่โยมต้องก๊อปคำตถาคตไปเลยไม่ใช่เป็นมงคลแล้วละมันน้อยไป
อ๋อค่ะ
นะเออ พระเจ้าบอกปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ยไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้เกิดดับ แต่ถ้าปุถุชนผู้ได้สดับเนี่ยมีโอกาสรู้แล้วว่าจิตเกิดดับถ้ารู้จิตเกิดดับต้องรู้ว่าจิตเป็นอนัตตาแล้วจะปล่อยวางจิตได้ ก็คือหลุดพ้นได้
ค่ะ
นั้นในสังสารวัฏเนี่ยมีโอกาสหลุดพ้นแล้วไงถ้าได้แค่สดับนะ แล้วถ้าโยมทำสมาธิได้คือได้ไปเป็นเทวดา คราวนั้นคราวเดียวแล้วปรินิพพานในภพนั้น นะอย่างเงี้ยคือจะมีคุณสมบัติที่พระเจ้าฟันธงชัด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 ในแต่ละแบบนะ อ่าอย่างเงี้ย